มาสูงค่ะพี่น้องประเทศไทยเราตับกันในวันที่ยี่สิบสองเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันยี่สิบสี่ครับ เมื่อได้เฮาขับมาด้วย SSPP โคเขียววันให้กอนจีเวงหมายหา อันมีข่าวมาว่าตีหน้าเฮือนจอม ยิงอ่อนก้อหนึ่งอาสักสิบห้าปี เนื้อลาย ติเลว่าหมากมือพงพี่เพียดเต็มกว่าสิ่ง กูก็ด้วยก็ตีไลหันกับนั้นมังก็ก็ได้วนจอมว่า เงาลายจุ่มกำกองจะได้ เอาเม ก็เล็กก็ใหญ่ด้วยกัน ปอด่านสังลาปอด่านบูด้วย เป็นกว่าเมก็ที่หก เอาส่งห้าเอามกอันนั้นก็เปียนี้คนอาเมียกวยตีเฮาหาหัน เฮ็ดปังกบกู ตีหน้าเฮิน ตีปังกบกูนั่น พักกองปอด พี่น้องเขาก็ตีหันเย้ายา กวนดังหลำทั้งหลายลาดว่าจุ่มไหลจุ่มกำของ อันคือลองคือลองเสดสางเล่าย้อนกินข้าวสารคนเมือง อาจ้องว่าบ่มีกองมีอาณาจ้ากว่าซะในตีหน้าเฮือน จอมลูกยิงก็ไหลเผยก็ไหลเนาะเมื่อได้เอาเงินห้าตีเอาหมากกองตีเจอลายกลุ่มลิดมือกูบอกหืออะไรก็ว่ากัน ปีน้องทั้งหลาย ลุงเกี่ยว อายุสักห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดปี ก็ไม่ยิ่งสวยจริงในซ้ำอาสักสิบห้าปี กว่ากันหลายปีละในปีเราเฮาคาวนด้วย กว่ากันนำไว้ ลองที่มันป่อหมายมี กูเมืองเมืองว่าบ่ไหน ลุงจ่ออายุสักห้าสิบเอ็ด กว่าเอานางยิง สิบห้าได้ลุงจ่อได้เลยเข้าคอก ได้เลยตกของ อายุสักไปถึงสิบแปดในตีหน้าเฮือนจอมหือดีไล เปิงการตำบังไว้จึงไหนปีนอทั้งหลาย สบาเป็นก้อนจีเวียง คำพองกลาดว่าเกียมจีเวียง พอมีกองเลยกินเกี่ยวไว้ เมกาใครไลไลเมมา สว่าเป็นก้อที่หกมันซ้ำเอาข้าวสารที่เราเสด็จมาเลี้ยงเหลือเสียเก็บขอนยอดเงินขี่เนกเต็งกวนในพื้นดีเสด็จมาเลี้ยงเมมันก้อที่หนึ่งก้อที่สองก้อที่สาม ถึงกว่าก้อที่หก เออพี่น้องทั้งหลาย ปางก็กูดีกว่าที่วันนาในเอิงซกตุง สีปอก สองสามวันนี้ก็ครับวันที่สิบแปดตุลาเลยก็ จุ่มศึกใดในมันเป็นที่ไหนอันกวนเมืองอิ่มมือมือจาน เข้าในวันเปิ้นว่าใครหัน กับนั้นเขาเจอใน อำใส่ติ อันเขายื้อเขียนอะไรยื้อนางยิงเลย ยื้อมายื้อผู้เขียนเอาผมลงอันกวนเมืองเนี่ยมีฮะ ปีหน้าหลังไหล เอออันนี้ก็ลองหลากไล่ลง อันมีมาเลยลอง จีเวียงหมายหายาปีโคเขียว กวนเท่าไรมีหนุ่มอำยุ่มก็จ้ามตุ้ย มีหนุ่มในว่าอายุสักสิบแปดปีห้องว่า กุยกาอาสักสิบห้า พิษหมายมีไว้หลัวเอาลุงเกี่ยวในเข่าขอบแทงลูกว่าเด้อ ปีหน้าหลังไหล ตีนั่นตีใน หลายหลายก็ก็ถามหลายหลายก็ก็ตีหู้เย้า จุ่มกำกองซะได้มันตีได้เลยเฮ็ดว่า ปานสิบปาน เฮ็ดสังแล การลุกขึ้นจะได้ถึงยังอะไรยังหมายล่ะ ย้อนเขากลุ่มเป็นกะล่านางยิง เอากองป้อนสิแล ทิ้งนี้ เดียวมากองห้า เดียวเงินห้า กูปอก เปลี่ยนเนอ เมื่อเดียวก็ดีมี ปีหน้าลักไหล ลายนั่นใช่ พอมีเกี่ยวกะลีเกี่ยวกะลี หือเดฮัดตักเสียงหือเดฮัดถิงป้อมปันก็ถึงตาย กาเลยเฮ็ดตีมักตีไม้สิแลปันกบกูตีนาขึ้นจอมลุงจ่อยอสักห้าสิบเอ็ดปี ปีหน้าลักไหล จางยาอาธรรมะติ๊กติงก็เป็นไร จางเอาเงินเอาคำมันย้อนมาตีก้นเมืองนั่นสิแลมา คาปันก็เป็นกว่า ย้อนมีอาณา หน้าปากก็กูยังพักกองปอดเทียงพี่น้องเขาวนด้วย เอออันนี้ก็มีไว้ จุ่มหมองวันให้สิไตกาโปเตียน เปลี่ยนเหรียญเกาย่าคนเมืองเฮาปานสืบปาน ลูกสืบล้าน อันกัดแขนลงเหรียญเต้ เหลือสีเอามีน้อยมีนางมีสอง กะไรก้อย มันตื้นอ่ำไรลองแน่ๆให้คนเมืองหูเอาไว้ เอาเมเย้าอำจะว่ามันกว่าเฮ็ดให้ไถนาสิได้เอามาเลี้ยงเมมันมันตื้นเก็บขอนย้อนเงินสิได้มาปัน เมน้อยเมนางเมข้างหอถึงกว่าเมที่หก แน่นอน เอออันหลากหลายหลงก็ปอปอเลยมีมา ตีตีว่าว่า ปีนอเฮาค่ะ เขาจะได้ เหลือสีเอามีน้อยมีนางเหมือนสี ตำบางเปิงอุปเปิงว่ากวนจีเวียงนั่นเนกวนจีเวียงได้เกียมจีเวียงนั่นเนเกียมจีเวียงได้เออ สี่ป้อใน ปอถ่อมจีป้อไหนตีเขาปางกบกูในเป็นกว่าดีวันหน้านายอึ่งซบตุงเวียงสีป้อเป็นกว่าดีวันนอกเนเวียงฮัดเขายอดทางเทียเอเขาอยู่เยา หมายจีเวียงก็แค่หายมาเยา ปีนอเขาว่า รายการได้ทัศางหันว่า จุ่มกำกองจุ่มในอ่ำไส้ อ่ำมีปักอ่ำมีเปิงอ่ำมีหมายมีอีสอง ลูกอันเล็กก็เอา ล้วนเลี้ยงก็ดีเอาหือก็มู่ กำกองเสด็จสางเล่าสางเล่า อ่ำมีหมออมมีดังหุ่มมีปิญญา อาว่า ผู้มีจันเขาทิ้งกว่า ผู้เป่าเขา ปีนอทั้งหลาย จื้อใจไว้หือพักกองปอด ปอมาตัว ปลายตายดีเสียงดี เลียนตีดีเมืองอยู่ไล่ลูกไล่ตายดีจีร่านภายใหม่ ข่าวใหญ่จะในกูก็ดิดตัว กว้างเขาแล้วจะว่าเกียรติขี่กวนเมืองแหล่ เกียรติขี่แผ่นดินกุ้ยกะ เขอองตีเก็บขวัญแต่ได้ไล่เงินสิได้มาสร้างบัน แต่นั่นกุ้ย เฮาจังไรหันว่าปีรุจิตลอยเมาก็เฮ็ดไหนอ่ะเขาก็เหมือนปีรุจิตกุ้ย ลอยเมาได้ผมก้าวหกก่อนนำที่ไหน เออพี่น้องอะไร ลุงก็หลิงอาสาห้าสิบเอ็ดในพี่น้องเขาวนเลยว่ามันมีเป็นหกก่อน อันมีจรางมันกะ ว่าลอยเมาเขาจะได้รู้มันเนี่ยมีเป็นปากหือ เออมาทำกว่าเอาเงินดีแล้วมาล่ะ เออเสียเก็บผ่อนย้อนเงิน อยู่ในผ้าตุงมันเสียกล้ากล้าขายขาย หาเลี้ยงร่างนางนี้มัน มันเป็นที่ไหนยอ ลองตีนั่นเนี่ย อันลีลามีน่ะ เพราะเรามันดีหูเขา ย้อนทำเป็นลองเตะ ปีนอทั้งหลาย จุมวันให้ ป้อมมีดีกว่าที่บ้านมีดียิบดีกำเลยเสียนป้ายเด็กหมูลองแน่ เอาเมฆไว้เห็นเขาแก่แล้วเนี่ย เอานางยิงไว้ เอาลูกอ่อนไว้ เอามีน้อยไว้ เมืองเมื่อได้เอาชื่อจานหลูมาก่อนเมืองใต้ได้ จุ่มกับกอง เอามีน้อยมาก่อน เออมันเป็นจังไงนะ ปีนอกหลังไหล มันลำลายไหลในแน่ให้คนเมืองเฮาคู่ มันคืบหน้าหรอก การบ้านการเมืองการศึกการไต้การลุกขึ้น อันคืบหน้าได้ มีน้อยเออ มีนางเออ การนั่นคุย ถามว่าการจะได้ จะมันจะดังผิดดังยิงฮะเนี่ยมันจะจังยาธรรมะก็ได้ เมื่อนังยิ่งสวยจริงนี่พี่น้องเขาวนได้อายุสักสิบห้า มันดังเต็มใจก็ดีเต็มใจก็ดีมันดังเต็มใจมันดังก็ตื่นที่ไรพิษหมายมีเอาไว้ ย้อนหลาสักสิบห้า กำได้เมื่อนังลุง ลุงเกี่ยว อายุสักห้าสิบเอ็ดปี เต็มใจก็ดีเต็มใจก็ดีมันกว่าเอานางยิง กว่าเอาหล่อน อายุสักสิบห้าได้ พิษ ปักปึงมัน ดำวางไว้ คิงจ่อได้อะไรกินข้าวต้มอะไรเข้าคอตามปึงกัน เออในขณะพี่น้องทั้งหลาย จุมสิไต้หวันให้เนี่ยมันเตรียมก้าลุงเกี่ยวก็เดี๋ยวมันได้มีทางหลายๆก็หลายๆคนเนอะ เอามีน้อยมีนางว่าหลานบูต้อยต้อยกันเป็นเที่ยวมาก็เลยแบบมีสิบปลายสามสามสิบก็ เหมือนบูต้อยล่อลีลีลุงล่างล่างเมฆค่ะ เฮ็ดสักแล อำหาลองพ่อผม การวิลองคืบหน้า ย้อนว่าหลูเอาลูกล่างล่างเมหลูเอาเมน้อยมีนางเขาหลูเกี่ยวหลูซื้อหลูเก็บขอด อันนี้เออ เมืองใต้ยากินจากมันยาย้อนมัน ปีหน้าทั้งหลาย ใต้นาเรียกอยู่วันเมื่อได้ไล่อายมันอยู่ย่ามอยู่ ย้อนทางลานี้ย้อนจุ่มโคเขียว จุ่มกำกอง ขึ้นลอง ขึ้นลองเสียเลยอำผู้ลองเพียนลิ้นเตะอำผู้ลองปึงลุกพื้นเตะ เป่าเป่าโซ่โซ่เสียอยู่ในกีในกลางมัน สิบกว่าจ้องกว่า อันนามีได้แล้วมีดีกว้างอ่ะ มีดีเฮ็ดแต่เปียโจบ่น่ะ บ่ใครมีเงินก็ตายยันมันน่ะ บ่ใครมีมีน้อยมีนางอ่ะเอาแหละ เผยแค่ไรเขาตีมีเปิงการลาดนี้กันจังนั้นแหละการลุกขึ้นกว่าอะไรคือนะ ปีดอกเขาค่ะ เอออันนี้ก็ดีอามไล่เฮ็ดจังได๋เอาไว้ กูก็ได้หันเนี่ย ด้วยยอดทำเป็นจังหือลองนะ ตีเมืองใด ตีสี่ป้อ วันนานายเอิงซบตุง อายุสักสิบห้า สมามาตองมาถาม เอาเงินที่แล้วมาถามอะไรเนี่ยคนเมืองนึงทัดยอ มันก็ดีลาดว่าลองของเก่าไว้เอาเงินที่แล้วมาก็กุ้ยกะกำกองเสเกียมจีเวียงห้าก็จีเวียงห้า หรือสีเก็บขอนคนเมืองเสมาถามมีเนี่ย เมื่อเอาที่แล้วมาคิงก็ดี ย้อนน้องมาคิงโจ นะคำพ้องห่อลุงโจ คนเมืองเนี่ยใครถามใช่ไหม ตีใครถามลุงเขาใช่ไหม ปีนอกทั้งหลาย มันก็ถึงเด หู้อยู่ว่าเอาเงินที่เราเสียมาถาม เฮ็ดสาระเสียไว้ทัดดีเนี่ยนะมันหนาคนเมืองเออ คนเมืองไหลไปพี่ปังตึกนาซึกน้ำทม เข้าได้กินไว้บ่มีไล่ หาเงินหาสังเสสร้างบันเขาจะได้ซ้ำเอากว่าซื้อเมน้อยเมนาง นางข้างหัวเขาก็ที่หกก็ที่เจ็ดก็ว่ากัน ซ้ำไปก็เอาลูกอ่อนนั้นมีอายุสักสิบห้าปีกันนั่นคุยเที่ยง ปีนอทั้งหลาย เออเงาลายมันเปลี่ยนไว้จังไง กูก็ดีด้วยหัน ตีได้ด้วยเหมือนกันว่า ลุงเกี่ยว กามี การลุกขึ้นในบนหลวงเฮ็ดไหนอ่ะ มันตีแล้วน้ำมันเปีย เอาเมดีดีกว่า การคืบหน้าคืบหน้าว่ากันแค่กับหนึ่ง ปีหน้าทั้งหลาย อยู่ดีเสียงป้ายอย่างเวลาว่าจุ่มกำกองซื้อได้อย่ามุ่งมองอย่าใจอย่ามันอ่ำลายเหลอเนี่ยแน่ให้เฮาคู่ เฮ็ดได้มกกันได้ไปลองลุกขึ้นเขา เขาขึ้นก้นเมืองเก็บขอนก้นเมืองให้มาเลี้ยงมีน้อยเขา เปลี่ยนเลยมันก็ได้ฮะ ปอพร้อมคมกันมาให้อย่างล่ะมันจะได้มีเปิงการอุปเปิง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เตรียมไรป้วนเปลี่ยนก้นเมืองเตรียมไรป้วนเปลี่ยนนางยิงเตรียมไรป้วนเปลี่ยน ไม้มีปักเปิงซื้อนั่นซื้อนั่นเนี่ยกอบได้เลยคำให้พ่อมา เวลาซื้อเทียนยามลาดว่าป้อเขากว่าห่มเขากว่าป้องเขาได้เขาจังมีอาณาข้างหลา เหมือนแปกตินย่างขาไว้เยอะซื้อเทียนยามลาดเนี่ย กวนจันปะไดก็มาย้อนหลาเขารู้ได้กินเกี่ยวหลูมีมีน้อยมีนาง หลูเฮ็ดขุนกวนเมืองอ่ะเจ้าเขาเฮ็ดขุนคือเปิ้น ตามปอยสางเล่าสางเล่า อันลีลานำน่ะเว้ยอ่ำไข่ลาพี่น้องเฮาว่า นะ ลุงเกี่ยว อายุสักสมาห้าสิบเอ็ดปี มันได้อยู่กว่าเที่ยงหลายปี อยู่หึงก็ทุกข้าคนเมืองหึง อยู่นั่นก็ขันใจไม่ห่างนางใหม่ ยิ่งสวยจริงอายุสักสิบห้า ปีดาวเฮาค่ะ วนได้ว่าเป็นกว่าเมก็ที่หกได้ คิงก็ลิงของมันเดียวเที่ยง เพราะมันเอามันดีกว่าเก็บขวัญก้นเมืองดีแล้วเสียมาย้อนเที่ยง เออในมันเปลี่ยนไปจังไหน จุ่มวันให้ กวนจีเวียงเขาได้มันเป็นขาวห่ำเป็นขาวห่าการนั้นก็วัดด้วยได้มันแล้วไปเป็นกูก็ เป็นกว่าเจ้าซึกเจ้าหานั้นลงพงลงผูอยู่อยู่ให้ได้เนหิกเนหันเช่นนั้น อันว่าติดนาสีจ้อยหาขันได้เหมือนกันหมดอ่ะพี่ดาวเขาว่า น้ำมันเปีย ว่าน้ำมันเปียอันว่าอะไรจุ่มยิบกองกลางซะเดียว มันน้ำลายไหลเนี่ยแน่ให้พี่น้องเขาขาหัวไว้ มันตื่นกำกองเสยย้อนกินข้าวสารคนเมืองในการที่มันขึ้นหน้า มันขึ้นอย่างไรให้พี่น้องขาหู เมื่อน่ะลุงเกี่ยว เท่าบ่ได้ตายอำใจเท่าสีหลายเท่าบ่ได้ตาย ห้าสิบเอ็ดแล้ว อ่ำมีหมาอ๋อมีป้ายวนมีดาหู เฮียอะไรมีดาหูมันหลูวนว่า นางยิงก็ได้เมื่อนางสวยจริง อาสากสิบห้าได้เอาพิษหมายมีปักปึงเอาไว้ไปเมียนเปิดให้มันถึงสิบแปดก่อนรู้เป็นได้คนมีหมอ สมาพักกวางปอดเสคำ มาควบคู่ปอดแค่พังวิดีโอ อันนี้คนมีหมอ อันนี้คนมีดาหู มันกึ่งงามและกึ่งดัน เป็นแค่ปินตะปีเกี่ยวปองสู้ ผู้เลเฮ็ดผู้เลเฮ็ดฮะอำผู้เสียอิดแลเป็นอายองขึ้นเสียอยู่กว่าวันไหนวันนั้นก็ฮะ คนเมืองใครถาม ปีนอกอะไร เออน้ำมันเปียว่าน้ำมันเปีย อำนั้นก็คอยลิงหวันเมืองลอยคอตีหน้าเฮือนแล ลุงเกี่ยวเขาก็ปักมีอ่อนเหมือนกันก็อาสักสิบห้าจังนั้นเอง อำผู้เสียแล้วว่ามันอายุสักไปถึง ฮะ เพราะมันผู้สว่าเมื่อขอยอยู่อาย ภายในก็ขอยมัน มันมีเป็นหกก้อ อันเบิ่นทัดมันนั้นเบิ่นถามมาว่าเงินดีแล้วสิได้มาเลี้ยงน่ะมีหกก้อเจ็ดก้อ ฮะ บ่ได้เป็นจังนั้นกะ เป็นก้อนจีเวงเก็มจีเวงที่ไหน ป้ากองป้อเลยเก็บขอนคนเมืองเออเฮาไหน เอาเงินคนเมืองมาเลี้ยงได้ที่ไหนฮะ สร้างรางมาแบบนี้เนาะ น้ำมันเปียอันว่าอะไรเขาจะในยมันทูรายสังกำกองว่าอะไรแต่ปี้กินคนเมืองด้วยเนี่ยเฮ้ย พี่เราเจ้าคือเมืองสันลอยเลยหัวไว้ ตกตัก เอฟ ซี ผู้บันแหงเอาไว้เสียงก็ไปลอง กำกองสีใจอาณาอ้อจ่า อ่ำหู้หมายมีห้ามหู้ลักปึงห้า กว่าเอานางยิงอ่อนอายุสักสิบห้า สัมบาพักกองปอดเสป่อแค่พังวิดีโอกบกู น้ำมันเปีย ว่าน้ำมันเปีย ฝากแชร์เป็นพีรายการเมื่อสุขค่ะ